สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่านของช่องพี่ Wanapa Danmark นะคะ เอฟ ซี วันนี้ก็ได้เวลา <laughs> กินในกุ้งจ่อมทิพรสของเราแล้วนะคะ เอฟ ซี นี่ค่ะ นี่ ก็หลังจากที่แบ่งเพื่อนไปนะคะ ทุกคนก็ตอนนี้ก็ได้เวลาชิมแล้วเพราะว่าเราไม่มีผักเนาะพี่ไม่มีผักค่ะทุกคนก็เลยได้นี่ได้ต้นหอม มาแล้วก็เพื่อนเอามะเขือมาให้เนาะ แล้วก็ขิงของเราโอ๊ยพูดแล้วน้ำลายไหลแล้วทุกคนนี่ค่ะ แล้วก็แตงกวาฝรั่งเนาะลูกใหญ่ๆเนาะเรามากินกันเลยค่ะทุกคนกับข้าวร้อนๆของพี่นะทุกคนพี่ก็ชิมไปคำหนึ่งแล้วตอนที่ปรุงรสของไอ้กุ้งจ่อมนะคะ ทุกคนกุ้งจ่อมของพี่ก็ ไม่มีอะไรปรุงนะคะ ก็แค่ใส่แค่ชูรสลงไปก็โอเคแล้วเนาะทุกคนนี่ค่ะ เอามากินกันเลยอืม หอมมาก จ่อมของเราก็เหลืออยู่หน่อยเดียวแล้วนะคะ เอฟ ซี นี่ค่ะ ก็แบ่งกันไปหรืออยู่คนหนึ่งที่ยังไม่แบ่งนะ เอฟ ซี นี่ จากสูงขนาดนี้เนาะทุกคนที่เห็นเห็นเนาะตอนนี้ก็เหลืออยู่แค่นี้แล้วค่ะก็ แหมทำเป็นอยู่คนเดียวเนาะทุกคน เพราะว่าเพื่อนๆเขาทำไม่เป็นค่ะทุกคนก็ทำแล้วเขาเน่าเนาะกุ้งมันเน่า พอแช่น้ำปลาก็บอกสูตรไปเหมือนกันนะคะทุกคนแต่ว่าเนาะ กะไม่ถูกก็ไม่ได้เนาะกะเกินไปก็เค็ม ขนาดบอกว่า ให้ใส่แค่น้ำปลาท่วมท่วม ท่วมกุ้ง แล้วก็กดกุ้งให้แน่นๆก็สูตรอันเดียวกันนั่นแหละค่ะ เอฟ ซี <laughs> แต่ก็ทำไม่เป็น กุ้งมันไม่เป็นให้เขาค่ะ ก็ข้าวร้อนๆนะ เอฟ ซี แล้วก็กินกับขิงด้วยนะคะทุกคน พี่อะถ้าได้ หัวขิงอ่อนๆนะคะ เอฟ ซี กับใบขิงอ่อนๆนะโอ้โห กับกุ้งจ่อมนะ แล้วก็มีผักกระแยงเนาะทุกคน สุดยอดเลยนะ แต่นี่ก็ใช้ได้นะมะเขือ มะเขือลายเนาะ มะเขือเพื่อนเอามาให้เขาต้องรีบกินก่อน แต่มะเขือพวกนี้อย่าซื้อกินเลยทุกคนมันเหมือนโฟมค่ะเนี่ย มันไม่ได้มีในอะไรนะเนี่ย และเปลือกมันนะถ้าเกิดเราผ่าแล้วเราไม่รีบกินนะคะ เอฟ ซี เปลือกก็จะเหนียวมากนะเนี่ย เปลือกเนี่ย ส่วนมากพี่ไม่ค่อยซื้อมากินนะคะทุกคน แต่ขอเพื่อนเพื่อนก็ซื้อมาให้แล้วก็ไม่ขัดศรัทธา เขาบอกครับว่า เขาได้กินกับเรามาเยอะ เขาก็ไม่รู้จะซื้ออะไรมาให้เรา พี่ก็บอกว่า ก็ซื้อพริก เอ้ย ซื้อน้ำปลา ซื้อผงนัวมาให้ก็พอแล้ว อย่างอื่นไม่ต้องซื้อมาให้หรอก เพราะว่าไม่ค่อยกิน บางผักพี่ก็ไม่กินเหมือนเขานะคะ เอฟ ซี ที่เขาเอาผักมาให้น่ะ อืม อร่อยมาก เอฟ ซี แหมขากล้องพี่ต้องซื้อขากล้องเตี้ยๆค่ะทุกคน เพราะอันนั้นสูงเกิน อันนี้มันสูงเกินค่ะ เอฟ ซี เวลาเราใส่อย่างเงี้ย เห็นไหม ตั้งลงอ่ะ มันจะมองไม่เห็นเลยอ่ะ มันต้องถอยไปจนจนสุดนะคะ เอฟ ซี เนี่ย เนี่ย มันจะมองเห็นกับข้าวไม่เห็น มันจะมองหน้าพี่ไม่เห็นเลย อันนี้มันสำหรับไปถือเนาะทุกคน สำหรับมือจับอ่ะ แต่ถ้าจะมาตั้งกินข้าวมันก็สูงเกินค่ะ เอฟ ซี มันก็ไม่ดีอ่ะ นี่ค่ะต้นหอม แก่หมดแล้ว ต้องรีบกินก่อนนะ เอฟ ซี ไม่ได้กินอาหารสดๆเหมือนบ้านเราหรอก เอฟ ซี เอ้ย พี่จะชอบกินมือนะคะ เอฟ ซี เพราะว่าพี่ว่ามันได้บรรยากาศดี จะได้จับกุ้งจ๋อมได้เนาะมาพี่ก็ชอบกินขิงนะคะ กับไอ้กุ้งจ๋อมนะทุกคน หอมมาก แล้วก็อร่อย กุ้งจ๋อมของพี่พี่ก็หั่นพริกขี้หนูลงนะคะ เอฟ ซี หั่นพริกขี้หนูลงแล้วก็เติมผงนัวแค่นั้นเอง สุดยอดเลย อือหือโดดลูกโดดไป เผ็ดถึงใบหูเลย แล้วก็ต้นหอมนี่ แก่แล้ว ใบก็เหี่ยวหมดแล้วค่ะทุกคนนี่ ซื้อมาแล้วไม่กินเห็นไหมคะนี่ ซื้อมาแล้วต้องรีบกินเลยนะคะ ที่นี่มันไม่เหมือนบ้านเรานะ บ้านเราซื้อมายังแช่น้ำได้นะ บางผักน่ะ เหมือนผักบุ้งอย่างเงี้ยเนาะ ซื้อมาเราก็แช่น้ำไว้เนาะ เอฟ ซี แช่น้ำแล้วผักบุ้งก็ออกยอดเอยออกรากเนาะ ผักอันนี้ก็เหมือนกันนะ ซื้อมาก็ใส่ตู้เย็นไว้ ที่บ้านเรานะ หรือไม่ก็แช่น้ำเนาะ ก็ก็อยู่ได้นานนะ แต่ไม่ใช่ที่นี่นะทุกคน ไม่รู้เขาใส่สารอะไรมานะ เน่าหมดเลยนะ เน่าทั้ง ทั้งโคนมันเลยนะ เอฟ ซี อือหือ ไม่อยากจะพูดเลย อร่อยมาก แตง พี่ไม่กินข้าวกับข้าวหลายอย่างนะคะ เอฟ ซี เพราะไม่มีเวลาทำ <laughs> ทำแล้วกินคนเดียวก็ไม่หมดเนาะ ไม่หมดก็จะเหลือทิ้งนะ เอฟ ซี หรือว่าจะเสีย เนี่ย <coughs> โอ้โหใส่ลูกโดดซะเยอะเลยไหม เผ็ดทุกของเป็ดเจ้าของแล้วตอนนี้ นี่ค่ะกุ้งค่ะ อืม สุดยอด โอเค เอฟ ซี หมดข้าวแล้ว คลิปถ้าพี่ไม่มีคลิปส่งก็ ช่วยกลับไปดูคลิปย้อนหลังให้กับ Wanapa Danmark ให้พี่ด้วยนะคะ เอฟ ซี แม้ตอนนี้ก็ กำลังจะเปิดสร้างรายได้กำลังจะผ่านกฎก็โอ้โห จักเสียอะไรต่ออะไรหรอกเนาะ <laughs> ปัญหาเข้ามา คลิปบางคลิปพี่ก็ต้องตัดทิ้งเลยนะคะ เอฟ ซี เพราะว่ามันติดเหลือง ไม่รู้ติดเหลืองเพราะอะไรนะพี่ก็ไม่รู้นะ ตอนที่ยังไม่สร้างรายได้ก็ไม่เป็นไรนะคะ เอฟ ซี พอสร้าง <coughs> รายได้พอจะผ่านกฎเท่านั้นแหละ เหลืองเหลืองเหลืองมาหมดเลยในคลิปของพี่นะคะทุกคนพี่ก็เลย ต้องลบคลิปออกเลยค่ะ ลบคลิปออกเกือบสิบคลิปเลยนะคะคลิปเก่าๆแต่ก็ช่างเหอะ เพราะมันไม่ผ่านแล้วเราก็ไม่อยากมีปัญหาเนาะลบทิ้งเลย พอยอดคนดูก็ไม่ได้เยอะอะไร นะ เอฟ ซี โอเคค่ะคลิปนี้พี่ก็ขอจบแค่นี้นะคะทุกคนอืม กับกุ้งจ่อมเราเนาะได้กินแล้ว อย่าทำให้ให้เพื่อนกินหลายกินเจ้าของมั่ง นี่ค่ะ ก็จะเอาไว้นาน ถ้าเกิดพี่เอามาใส่ในถ้วยแบบนี้นะคะ แล้วพี่ค่อยปรุงเครื่องค่ะ อันนี้ก็คือมีแต่กุ้งจ่อมนะคะ กับไอ้น้ำปลาเนาะทุกคนสองอย่างนะคะ ไม่ได้มีเกลือนะคะ เอฟ ซี นะ โอเคค่ะ คลิปนี้พี่ก็ขอจบแค่นี้ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บาย สวัสดีค่ะ